นี่จ้าทุกคน หนิงก็ได้มาถึงเกาะแล้วนะคะ ทุกคน นี่จ้า คืนนี้พวกหนิงก็จะนอนที่นี่นะคะ ทุกคน นี่จ้า ก็จะมีซาวน่านะคะ นี่จ้า หนิงก็ได้มาถึงเกาะแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน จ้า เดี๋ยวหนิงพาไปดูซาวน่านะคะ
นี่นะคะ ทุกคน หนิงก็รอนะคะ มารอบนี้หนิงก็มากัน 3 คนนะคะ สามีหนิงแล้วก็เพื่อนสามีนะคะ ทุกคน คือสามีหนิงกับเพื่อนเขาเข้าซาวน่านะคะ ทุกคน หนิงก็ต้องรอนะคะ หนิงก็ถ่ายวิดีโอเล่นในเรือนะคะ นี่จ้า เรือลำนี้ก็จะเป็นเรือที่นอนได้นะคะ ทุกคน ข้างในก็จะมี 2 ห้องนอนนะคะ ก็จะพอดีเลยนะคะ นี่จ้า หนิงก็รอนะคะ ทุกคน เพราะว่าเข้าซาวน่านะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เขาก็จะเข้าแยกกันนะคะ ทุกคน นี่จ้า หนิงก็รอนะคะ รอเข้าซาวน่าคนเดียวนะคะ ทุกคน หนิงก็จะเข้าซาวน่าแล้วก็ว่ายน้ำนะคะ ทุกคน เข้าซาวน่าร้อนๆนะคะ ทุกคน แล้วก็มาว่ายน้ำเย็นๆในทะเลสาบนะคะ ขอบอกว่าสดชื่นมากเลยนะคะ ทุกคน คือการที่เราได้เข้าซาวน่าร้อนๆ ร่างกายเราร้อนนะคะ แล้วเราก็เหมือนกับว่ามาน็อกน้ำเย็นนะคะ ทุกคน คือร่างกายมันสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากเลยนะคะ ทุกคน ใครไม่เชื่อนะคะ ลองดูนะคะ ทุกคน ยิ่งเป็นทะเลสาบน้ำแข็งหน้าหนาวยิ่งสดชื่นนะคะ ทุกคน นี่จ้าภายในเรือนะคะ คือข้างนอกเรือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่น ห้องนั่งกินข้าว ห้องนั่งดื่มนั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นชิลๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างนอกเรือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูห้องนอนนะคะ เดี๋ยวก่อนจะนอนนะคะ เดี๋ยวหนิงถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนก็จะอยู่ข้างในนะคะ ก็จะมีประตูปิดนะคะ ทุกคน นี่ก็คือจะมีประตูนะคะ เพราะว่าข้างในเรือมันจะมีระบบความอุ่นนะคะ เพราะว่าฟินแลนด์อากาศจะเย็นเนาะ กลางเวลากลางคืน ก็จะมีเครื่องทำความอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ทุกคน ก็จะเหมือนบ้านหลังหนึ่งนะคะ คือความสะดวกสบายมีหมดนะคะ ห้องน้ำก็อาบน้ำได้นะคะ ก็มีน้ำอุ่นให้ใช้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำความอุ่น ถ้าอากาศหนาวๆนะคะ เราก็เปิดเครื่องทำความอุ่นนอนเหมือนที่บ้านเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าฟินแลนด์อากาศเขาจะไม่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นในเรือเขาก็จะมีระบบทำความอุ่นให้ด้วยนะคะ ซึ่งสะดวกสบายเรามากเลยนะคะ เราก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไปนอนที่ไหนก็ได้ อากาศแบบไหนเราก็นอนได้นะคะ
ซาวน่า จ้า อันนี้ห้องซาวน่าอยู่ในเกาะนะคะทุกคน ก็จะบ่มีไฟฟ้าใช้เด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ก็คือจะอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็คือจะไม่มีไฟฟ้านะคะทุกคนนี่ ก็จะเป็นซาวน่าฟืนนะคะ ใช้ฟืนนะคะ นู่นตรงนู้นก็จะเป็นที่ปิ้งย่างนะคะ ริมแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวนิ้งพาไปเบิ่งซาวน่าจ้ะพี่น้องนี่ คือ พวกนิ้งแดะอันนั้นติดไฟไปแล้วจ้ะพี่น้อง ก็คือติดไฟเข้าซาวน่านะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่จ้ะเขาก็เขียนไว้เนาะจ้ะเนาะ ซาวน่าตรงนี้นะคะ จ่าย10 ยูโรนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ก็คือ เราต้องจ่ายนะคะ เพราะว่ามันกะอันนั้นเนาะค่ะเนาะจ้ะเนาะซอยเขาเนาะ ค่าฟืนค่าไฟค่าฟืนนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ โอ้โห เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นซาวน่าอีกเกาะหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเกาะเดียวกันที่นิ้งไปเด้อจ้ะเด้อคนละเกาะคนละเมืองเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะคะ ก็จะเป็นซาวน่านะคะ นี่ก็ติดไฟไว้จ้ะพี่น้องนี่ ลักษณะห้องซาวน่านะคะ ที่ฟินแลนด์เขาทำซาวน่าเขาทำง่ายมากเลยนะคะ ก็คือ จะมีทุกที่จริงๆนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ ส่วนน้ำเราก็ตักน้ำในคลองมาใช้เลยนะคะ นี่จ้ะ นี่ พวกนี้กะจะมาเข่าซาวน่านี่จ้ะพี่น้องเขาก็จะมีอุปกรณ์กระปอกกระแป้งไว้ให้เนาะจ้ะเนาะถังจ้ะพี่น้องนี่ เขาก็ตักน้ำมา เขาก็มาเข่าซาวน่าจ้ะพี่น้องนี่พวกนี้ก็จะเข่าซาวน่าจ้ะพี่น้องนี่นะคะ พอเราเข้าซาวน่าเสร็จนะคะ ทุกคน พุ่นจ้ะพี่น้องมีเรือมาอีกลำหนึ่งนะคะ ทุกคนผู้บ่าวรอด้วยจ้ะ ผู้บ่าวรอมาคนเดียวนะคะ มาอีกลำหนึ่ง เขาจะมานอน ที่เกาะเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะ พวกสามีหนิงกะอันนั้นจ้ะพี่น้องขยับเรือจ้ะพี่น้องเพื่อที่จะให้เพื่อนเขามาจอดนำกันจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ แต่ว่าอัน นิ้งเห็นเพิ่นมาผู้เดียว ผู้บ่าวล้อรอ นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นกะ อันนั้นจ้ะพี่น้องเรือหนิงก็สามีหนิงก็ขยับนะคะ ขยับให้เพิ่นมาเขานำกัน สามีหนิงก็บ่มักออกกล้องพี่น้อง จ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาย่างไปเบิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปิ้งย่างนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ที่ปิ้งย่างนะคะ ที่ฟินแลนด์อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะคะ เวลากลางคืนมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ก็คือจะไอ้นี่นะคะ ที่ปิ้งย่างเขาก็จะทำไปให้นี่เลยนะคะ เราก็มาใช้ได้นะคะ ทุกคน หนาวๆมาแล้วก็มาดังไฟผิงพี่น้องเบิ่งจ้ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ที่ฟินแลนด์เขาจะอยู่กับธรรมชาติเกือบ 100% เลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ก็อันนั้นจ้ะพี่น้อง นิ้งก็ใส่ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอีหลี นี่จ้ะ นี่ เบิ่งผ้าจ้ะเบิ่งผู้บ่าวพูนจ้ะ เรือเพิ่นก็งามงามดอกพี่น้อง เรือเพิ่นงามคือกัน นอนนำกันมื้อนี้พี่น้อง งาม ไปพี่น้อง นี่ก็จะเป็นปิ้งย่างเนาะจ้ะพี่น้อง คืนนี้เราก็มีเพื่อนนอนแล้วนะคะ นี่แหละจ้ะพี่น้องถ้าเฮามาเนาะจ้ะเนาะ สังคมพวกที่มีเรือเขาก็จะมาเจอพวกเรือเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วแต่เขาจะเจอเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่เราจะเจออย่างที่เขาว่านะคะ เฮามีเรือ เฮาเอาเรือออกมา เฮาก็เจอคนมีเรือคือกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คนที่มีเรือลำใหญ่ลำงามก็มีหลายโพดพี่น้อง โอ้ย อีหยังนั่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ โอ้ย มีบันไดด้วย แต่ก่อนเป็นอะไรเนี่ย เป็นบ้านพักตากอากาศแน่ๆเลย เนี่ย โอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ อ๋อ แต่ก่อนเพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นนี่ละจ้ะ ห้องเซาหนอกเซานา ห้องพักห้องนอนห้องหยังซั่นจ้ะพี่น้อง พู้นห้องน้ำ ห้องน้ำน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ต้องหาเห็ด เบิ่งเห็ดพี่น้อง นิ้งน่ะสะออน อยากเก็บเห็ดฮ้อนๆล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านนิ้งน่ะแห้งแห้ง ฝนบ่ตก มึงจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ฟินแลนด์ส่วนมากอะจะเป็นเกาะแล้วก็มีซาวน่า มีที่ปิ้งย่างให้แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง คนที่มีเรือก็คือเอาเรือออกมานอนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของพวกที่มีเรือนะคะ นิ้งก็ได้ออกเรือ นิ้งก็ถ่ายแต่เรือให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่ ฟินแลนด์แม่น้ำหลาย เกาะหลาย ทะเลสาบก็เกือบ 200,000 ทะเลสาบนะคะ แล้วก็เกาะก็เกือบ 200,000 เกาะนะคะทุกคน นี่จ้ะเฮาก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขกับสิ่งที่มีพี่น้อง จ้ะ เรามีเกาะเรามี แม่น้ำเราก็อยู่กับเกาะกับแม่น้ำเรานี่แหละจ้ะ จ้ะของซาวน่าเดี๋ยวนิ้งจะซาวน่านิ้งก็จะว่ายน้ำด้วยจ้ามื้อนี้ แต่ว่าตอนนิ้งว่ายน้ำนิ้งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านิ้งกะใส่ชุดว่ายน้ำจ้ะพี่น้อง จ้ะ
นี่จ้ะพี่น้องนิ้งกะเข้าซาวน่าผู้เดียวจ้ะว่ายน้ำจ้ะพี่น้องสามีลักถ่ายให้จ้ะพี่น้อง ปกติถ้านิ้งเข้าเองถ้าสามีบ่ลักถ่ายให้นิ้งก็บ่ได้ถ่ายรูปจ้ะพี่น้อง สามีก็ลักถ่ายวิดีโอให้จ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ นิ้งก็ว่ายน้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเราก็นั่งถ่ายในเรือจ้ะพี่น้อง นี่จ้าออกจากซาวน่านะคะหนิงก็มาต้มมันนะคะ ทุกคน นี่จ้ะต้มมันเฮ็ดกับข้าวกินจ้ะพี่น้องคือเรา มาอยู่ในเรือนะคะ คือพวกหนิงมาอยู่ในเรือพวกหนิงก็จะบ่ได้เน้นว่า การกินต้องตรงเวลาเป๊ะๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากินเบิดมื้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะหิวยามใดก็กินจ้ะพี่น้องก็คือ ใช้ชีวิตแบบสบายๆจ้ะพี่น้องเฮาบ่ได้ fix ว่าต้องเวลานั้นเวลานี้เป๊ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เกือบจะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาปิ้งเนื้อกินนะคะ นี่จ้ะ นิ้งก็ต้มมันย่าง อันนี้นะจ๊ะพี่น้องนิ้งกะบ่ได้ไปย่างหม้องปิ้งย่างเด้อพี่น้องเด้อนิ้งเอาที่ย่างมาเองจ้ะพี่น้อง ซึ่งมันง่ายนะคะ เราก็สามารถนั่งย่างใกล้ๆเรือเราได้เลยนะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ผู้บ่าวกะมานั่งนำจ้ะพี่น้องนี่จ้ะก็คือมานั่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าซุมผู้ชายเขาก็จะกินจะดื่มอะไรกันอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่แกก็มานั่งด้วยนะคะ ที่เรือหนิงนะคะ ถึงเวลาแกก็ไปนอนที่เรือแกนะคะ นี่จ้ะคนที่นี่คนฟินแลนด์นะคะเขาก็จะใช้ชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับสิ่งที่เขามีนะคะ ทุกคนเขามีเรือเขาก็ มาอันนี้นะคะ ทุกคนก็คือ นิงกะ มีสังคมออกมาในสังคมเรือนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเจอนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเจอแบบว่า บางทีไปแบบว่า มีเรือมาจอดนอนเยอะๆนะคะทุกคน เขาก็จะทักทายกันนะคะทุกคนจะพูดคุยกันได้นะคะทุกคนซึ่งหนิงมาอยู่ฟินแลนด์นะคะทุกคนหนิงก็ได้สัมผัสแบบว่าหนิงก็ได้สัมผัสแบบว่าอันหลายๆอันนั้นเนาะจ้ะเนาะหนิงว่าสังคมเรือเขาเป็นสังคมที่แบบว่าเหมือนกับว่าเขาชอบเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะคุยกันได้อย่างนี้นะคะทุกคนเขาจะเหมือนกับว่า friendly นะคะถ้ามาในเรือนี่ก็คือจะ friendly นะคะทุกคนที่แบบว่าไม่รู้จักกันก็คือมาคุยกันได้มานั่งคุยกันได้อะไรอย่างนี้นะคะเหมือนกับว่าเขามาเจอกันในแม่น้ำในทะเลที่ห่างไกลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่เขาก็มานั่งคุยกันได้นะคะซึ่งพวกหนิงก็ไม่รู้จักนะคะไม่รู้จักเขามาก่อนนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็มานั่งคุยกันได้มานั่งดื่มนั่งกินด้วยกันได้นะคะทุกคนก็คือสังคมเรือนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือทุกคนก็จะไอ้นี่นะคะจะเหมือนจะ friendly นะคะทุกคนเขาก็ friendly กันนะคะนี่จ้ะเท่าที่หนิงเจอนะคะทุกคนนี่จ้ะหนิงก็อาจจะไม่ได้รู้หมดนะคะว่าสังคมไหนเป็นแบบไหนนะคะทุกคนแต่หนิงก็เล่าให้ฟังเท่าที่หนิงเจอนะคะเท่าที่หนิงเจอหนิงก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะก็คือเอาเรือออกมานอนตามเกาะต่างๆนะคะก็จะไปเจอสังคมคนที่เขามีเรือกันนะคะนี่จ้ะขอบอกว่าที่ฟินแลนด์นะคะคนที่เขามีเรือหรูๆเรือยอชต์หรูๆก็เยอะนะคะทุกคนเท่าที่หนิงเจอมานะคะเรือที่หรูเรือที่สวยมากกว่าเรือหนิงก็เยอะมากเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะก็คือมันก็แล้วแต่สไตล์ชีวิตที่แต่ละคนจะชอบนะคะทุกคนก็คือที่ฟินแลนด์นะคะธรรมชาติของเขาก็จะมีทะเลสาบมีแม่น้ำเยอะนะคะก็ไม่แปลกใจนะคะสำหรับคนที่เขาชอบเรือเขาก็จะซื้อเรือนะคะทุกคนซึ่งเรือที่นี่ก็จะเป็นเรือบ้านนะคะส่วนมากถ้าเป็นเรือประเภทนี้ก็คือจะมีทุกอย่างเหมือนในบ้านนะคะมีห้องนอนมีห้องครัวมีห้องน้ำมีทุกอย่างเหมือนในบ้านมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังที่สองหลังที่สามของแต่ละคนนะคะก็คือบางปีนะคะบางปีที่แบบว่าพวกหนิงมีเวลาอย่างนี้นะคะพวกหนิงก็ออกไปเป็นเดือนเลยนะคะเรือก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนะคะก็ออกไปเป็นเดือนนะคะก็คือไปเรื่อยๆเลยนะคะค่ำไหนเราก็นอนนั่นนะคะส่วนมากนะคะก็จะเป็นแบบนี้กันนะคะเพราะว่าเรือก็เป็นทุกอย่างให้ชีวิตได้แล้วนะคะเราก็แค่เอาเรือออกไปนอนตามเกาะต่างๆซึ่งเราก็จะได้ธรรมชาติได้วิวที่แบบว่า แบบว่ายังไงล่ะมันก็หายากนะคะทุกคนนี่จ้า นี่ถึงเวลากินข้าวแล้วนะคะทุกคนนี่จ้าเราก็กินบนเรือเลยนะคะ ง่ายๆนะคะอย่างที่หนิงบอกนะคะว่าหนิงจะใช้ ถ้วยใช้จาน ถ้วยจานของจริงก็มีนะคะในเรือมีทุกอย่างนะคะแต่ว่าจะใช้พลาสติกนะคะทุกคนเพราะว่า พลาสติกเขาเผาได้ทิ้งได้นะคะ นี่จ้าแต่เราใช้จานเราก็ล้างเอานะคะทุกคนก็สะดวกสบายอยู่นะคะทุกคนนี่จ้าทุกคนหนิงพามาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะทุกคน ถ้าพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็คือพระอาทิตย์เขาจะปริ่มขอบฟ้าแบบนี้นะคะทุกคนนี่จ้ะคือเขาจะตกได้แค่นี้นะคะทุกคนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วง เที่ยงคืนนะคะแต่ถ้าเราอยู่บนฝั่งนะคะ ก็คืออยู่บนฝั่งอยู่ในบ้านอยู่อะไรอย่างนี้เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์แบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็น บางสถานที่ก็จะเห็นนะคะแล้วแต่ว่าไอ้นี่นะคะก็คือหนิงออกมากลางทะเลนะคะหนิงก็เลยมีโอกาสได้เห็นนะคะพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็คือพระอาทิตย์เขาจะปริ่มท้องฟ้า เขาจะตกได้แค่นี้นะคะแล้วช่วงตีหนึ่งตีสองเขาก็จะขึ้นสูงขึ้นมาใหม่นะคะ นี่คือพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะความหมายของพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะคือพระอาทิตย์จะตกขอบฟ้าได้แค่นี้นะคะแล้วก็มืดสุดก็จะมืดสุดได้แค่นี้นะคะทุกคนก็ ยังคงสว่างนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ดื่มเราก็กินเราก็เต็มที่แล้วนะคะทุกคนก็ได้เวลานอนแล้วนะคะ นี่ เรือลำนี้ก็ เวลานอนหนิงก็จะถ่ายห้องนอนให้ดูนะคะ ก็จะมี2ห้องนอนนะคะนี่ห้องนอนก็ ถามว่านอนสะดวกสบายไหมก็สะดวกสบายนะคะ นี่ห้องนี้หนิงกับสามีก็จะนอนนะคะส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะคะทุกคนซึ่งจะให้เพื่อนสามีนอนห้องนี้นะคะ นี่เขาบอกว่า ผ้าปูที่นอนหรืออะไรอย่างนี้หนิงก็จะมีของเรือต่างหากของบ้านต่างหากนะคะก็คือจะมีของเขาเฉพาะนะคะ อาจจะเห็นแบบว่าสีเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะบางครั้งก็เอามาเปลี่ยนนะคะ บางครั้งก็ แต่ว่าก็จะเก็บไว้ในเรือนะคะก็จะเป็นของในเรือไปเลยนะคะ นี่จ้ะถ้วยจานเหมือนกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะซื้อเข้าเรือต่างหากเลยนะคะทุกคนนี่จ้าห้องนอนห้องเล็กนะคะอันนี้ก็ จะมีไฟมีอะไรทุกอย่างมีหน้าต่างนะคะ นี่เพื่อนสามีก็จะนอนห้องนี้นะคะทุกคน ส่วนนิ้งกับสามีก็จะนอนอีกห้องนึงนะคะ นี่ก็คือห้องนอนห้องนอนนี้ก็จะมีเครื่องทำความอุ่นนะคะถ้าอากาศเย็นอากาศหนาว เราก็เปิดเครื่องทำความอุ่นนอนเหมือนที่บ้านเลยนะคะก็จะอุ่นคือเรือลำนี้ก็จะใช้ชีวิตได้ชิลๆเลยนะคะช่วงหน้าร้อนของฟินแลนด์นี่ก็คือ ออกไปใช้ชีวิตได้เลยนะคะต่อให้อากาศหนาวก็นอนได้อยู่ได้นะคะทุกคนนี่ก็จะมี ถังดับเพลิงมีอะไรทุกอย่างนะคะซึ่งเป็นกฎหมายของที่นี่นะคะคือต้องมีนะคะ นี่จ้าตรงเรือลำนี้ก็จะมีตู้เย็นสองหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้เย็นหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังอยู่ข้างนอกอีกหลังหนึ่งนะคะ ทุกคน แต่ตู้เย็นเขาก็จะเล็กกระทัดรัดนะคะ เพราะว่าเรือเราก็เนาะลำเล็กนะคะ เราก็จะมีอะไรทุกอย่างย่อส่วนเป็นเล็กๆนะคะ ทุกคน นี่ มันก็ง่ายนะคะ ถามว่ามันง่ายไหมก็คือมันง่ายมันสะดวกตรงที่ว่ามันเคลื่อนที่ได้นะคะ ทุกคนมันเคลื่อนที่ได้เราก็สามารถไปเที่ยวไปชมวิวไปที่ต่างๆได้แบบไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เราขนไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะ ทุกคนก็จะมีหน้าต่างข้างบน ซึ่งก็จะเป็นหน้าต่างที่แบบว่ามืดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ หน้าต่าง นี่จ้าเราก็ปิดหน้าต่างนะคะ แล้วก็จะมีประตูนะคะ ปิดประตู ตรงนี้ก็เป็นประตูของห้องน้ำนะคะ ทุกคนซึ่งห้องน้ำก็จะมีน้ำอุ่นให้อาบนะคะ ก็คือห้องน้ำก็จะสามารถถ่ายหนักถ่ายเบาได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือสะดวกสบายนะคะสำหรับ Ning ก็สะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนถามว่ามาใช้ชีวิตในเรือลำบากไหมไม่ได้ลำบากเลยนะคะ คือเขามีทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูปิดนะคะ นี่ คือเขาสะอาดสะอ้านทุกอย่างนะคะ ก็คือสะดวกสบายสะอาดสะอ้านทุกอย่างนะคะ คือต้องปิดประตูไว้นะคะ เพื่อกันแมลงด้วยกันหนาวด้วยนะคะ นี่ ไม่ได้ลำบากเลยนะคะ ชีวิตในเรือสะดวกสบายมากจ้ะ นี่นะคะ เราก็เรือเราเล็กนะคะ เราก็จะแบบว่าซื้อของใส่เรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะซื้อขนาดไซส์เล็กตามเรือนะคะ ทุกคน นี่จ้าห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กนี่ก็นอนได้2คนนะคะ นี่ก็พอดีอยู่นะคะ ทุกคนก็ถือว่าจะถามว่าเล็กไหมก็ไม่เล็กนะคะ จะถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนก็คือต้องเข้าใจนะคะว่า นี่จ้าทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มกาแฟแล้วก็เครื่องต้มน้ำร้อนนะคะ ทุกคนเราก็ซื้อขนาดเล็กเหมือนกับเท่ากับเรือนะคะมาก็คือเราจะไม่ซื้อขนาดใหญ่นะคะ เราจะเอาขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ทุกคนนี่จ้ะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดตุมุตุมิเหมือนกับเรือเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะคะนี่จ้าแล้วก็จะมีกาต้มน้ำร้อนนะคะ ทุกคนซึ่งก็จะใช้ไฟฟ้านะคะ